คอลัมน์คนปลายซอย ไทยเทาเครื่องแบบรัฐ บ้านเรานี่ ดูๆแล้วพิลึก ไม่ว่าที่ไหนในโลก รัฐบาลมีเพื่อแก้ปัญหาให้สังคมชาติและประชาชน แต่เมืองไทย รัฐบาลมีเพื่อสร้างปัญหาให้สังคมชาติและประชาชน พูดถึงความไม่ไว้วางใจ รัฐบาลเพื่อไทยโดยนายกแพทองธาร ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ไว้วางใจ นับแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งต่อจากนายเศรษฐาแล้ว แต่พรรคประชาชนฝ่ายค้านเพิ่งรู้สึกเอาไม่กี่วันมานี้เอง เห็นว่าจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายต่อประธานรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ หัวหน้าฝ่ายค้านชื่ออะไรละ ขอโทษ ไร้สีสันจนผมจำชื่อไม่ได้ ถามอาจารย์กูจึงทราบว่าชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ยื่น ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็หมายความว่าจะเปิดอภิปรายได้ก็ราวๆกลางเดือนมีนาก่อนปิดสมัยประชุมในต้นเดือนเมษา ความน่าสนใจของการอภิปรายครั้งนี้ ศูนย์รวมอยู่ที่ตัวนายกแพทองธาร ส่วนรัฐมนตรีคนอื่นจะเป็นใครบ้าง ดูจะไม่มีความหมายสักเท่าไหร่ ฝ่ายค้านจะอภิปรายนายกอุ๊งอิ๊งด้วยข้อกล่าวหาใด ประเด็นไหน ยังเป็นความลับแห่งชาติ ขอกันบ้านการเมืองสนใจกันมาก อยากรู้ อยากฟัง อยากเห็น ประเด็นนายกอุ๊งอิ๊งถูกฝ่ายค้านจับขึ้นเขียงได้จริงหรือไม่ แต่สำหรับผมเฉยๆ เพราะกว่าจะถึงวันนั้น อุ๊งอิ๊งยังจะอยู่ หรือถวายบังคมลาไปแล้วก็ไม่แน่ใจ ในความเป็นอนิจจังของนายกหุ่น อีกอย่าง ตีหัวตั้งกับเฮียหน้าเหลี่ยมเขาคุยตกลงกันหรือยังก็ไม่รู้ ว่าจำอวดหน้าม่านหนนี้ จะยอมให้ตีหัวลูกสาวด้วยกระดาษหรือด้วยท่อนไม้ นับจากวันนี้ไปถึงวันได้มีอภิปรายก็เป็นเดือน หนึ่งเดือนการเมืองไทยหมุนติ้วยิ่งกว่าไฮโลเขย่า ใครจะไปรู้ว่ามันจะออกหน้าไหน ได้แต่แทงเดาสุ่มกันไปอย่างนั้น ยิ่งตัวนายบอลเพื่อไทย เขาวิจารณ์กันทั้งตลาด ว่าสิ้นมนต์ขลังแล้วบ้าง เทวดาจรคืนคุกบ้าง หมายถึงว่าอะไรที่เคยว่าแน่ ต่อแต่นี้มันบ่แน่หรอกนาย ผมก็เลยเฉยๆด้วยไม่แน่ใจว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเกิดได้จริงหรือไม่ ทักษิณจะยอมให้ฝ่ายค้านจับลูกสาวขึ้นเขียงหรือไม่ หรือฝ่ายรัฐบาลจะแก้เกมด้วยการปรับครม.ตัดหน้าซะก่อน ดูกันง่ายๆนับแต่อุ๊งอิ๊งเป็นนายกจากวันอ่านแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว เคยมีสักครั้งไหม ที่อุ๊งอิ๊งเข้าประชุมมาตอบกระทู้ถามของสมาชิกสภา ในสมัยประชุมพุธถึงพฤหัสทีก็หางานเลี่ยงหนีตลอด ไม่เชื่อลองพิสูจน์ พรุ่งนี้ยี่สิบกุมภาดูก็ได้ ว่านายกจะมาตอบกระทู้หรือมีราชการสำคัญต้องไปโชว์แฟชั่นที่ไหนสักแห่งหรือไม่ กระทู้เดิมพันแค่หน้า ยังไม่กล้ามายืนให้สมาชิกซักถาม แล้วกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเดิมพันถึงตำแหน่ง ต้องยืนซดเหมือนมวยสากลสิบสองยก พ่อจะยอมให้ลูกสาวถูกทะลุงเละคาเวทีงั้นหรือ ถึงพ่อยอมแต่ตัวอุ้งอิงคงคิดหนัก เพราะงานนี้ iPad ช่วยได้ไม่ทันการแน่ ยิ่งถ้าเจอรายการแฉทุกเม็ดเด็ดทุกดอกของฝ่ายค้านที่ผสมแค้นเข้าจังหน้า นายกหญิงปล่อยโฮออกจอโทรทัศน์มันจะเสียรังวัดกันไปหมดทั้งคอก การคิดว่าธนาธรเจ้าของคอกประชาชนคือเด็กในคาถาทักษิณนั้นคิดได้ แต่ในทางเป็นจริงความคิดสสพรรคประชาชนคงไม่ทุกคนหรอก ที่ตัวคนรุ่นใหม่แต่ในความคิดทาส ความน่าสิ่วหน้าขวานในงานอภิปรายเกิดมีบางสสประชาชนงัดความจริงที่ต้องประจานขึ้นมาจามหน้าอุงอิงแล้วก็ ชาวบ้านน่ะสะใจละ แต่นายใหญ่พ่อนายก ทำใจได้ไหมล่ะ นี่ว่าด้วยเรื่องจำเพาะตัวนายกอุงอิงที่ต้องเป็นนางเอกในรายการหาหมูขึ้นมาสับ ที่พวกลูกหาบในพรรคกำลังสร้างผลงานประสานฝ่ายค้านให้ยั้งปังตอไว้ไมตรี ขณะเดียวกันพรรคร่วมนอนมุ้งเดียวกันห่มผ้าห่มพื้นเดียวกัน แต่สัปดนแอบส่งมีดให้เพื่อนที่นอนข้างๆแทงเพื่อน และปล่อยข่าวปรับครม.เป็นเชิงตัดไม้ข่มนาม นี่เป็นอีกปมผสมบรรยากาศฝ่ายค้านจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ทำให้เห็นถึงความไม่แน่ไม่นอน และพรุ่งนี้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปปช.เชิญ สี่สิบสี่ สสพรรคก้าวไกลที่เป็นพรรคประชาชนวันนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีเสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กว่าจะชี้ว่าคดีมีมูลหรือไม่มีมูลก็ราวๆเดือนมีนา ก่อนหรือหลังกำหนดวันอภิปรายไม่ไว้วางใจ มองดูเหมือนอีกนานแต่ไม่หรอก เมื่อนำแต่ละเรื่องมากองรวมแล้ว รัฐบาลไม่น่าห่วงเท่าสิ่งที่รัฐบาลทำให้ชาติบ้านเมืองน่าเป็นห่วง มีนาเมษาทุกอย่างทั้งรัฐสภาทั้งองค์กรอิสระทั้งศาลแม้กระทั่งแพทยสภาจะเป็นเทวาครบองค์ เมื่อครบองค์โลกธาตุก็จะเลื่อนลั่น ทั้งไม่ไว้วางใจทั้งอรรถคดีทั้งปรับครม.ทั้งปรับตัวนายก จะสะท้านหวั่นไหว กระเด็นกระดอนแล้วกระเด้งเรื่องการรวมเป็นเรื่องเดียวกัน นิ่งสนิทที่รัฐบาลใหม่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแท้จริง นี่เป็นฝันจากครึ่งหลับครึ่งตื่นขณะเมายาแก้ไอของผม เรื่องคาสิโนขณะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงออกปากด้วยหวังดีกับไทยและตัวนายกอุ๊งอิ๊งขนาดนั้น แทนที่จะสำนึกและขอบคุณที่ให้สติ กลับลอยหน้าตีโวหารกับผู้ใหญ่ Entertainment Complex มีคาสิโนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันปิดกั้นนักการเมืองล้วงลูกเข้าไปโกงและปิดประตูไม่ให้นักการเมืองประวัติโกงกลับเข้าไปมีอำนาจ ก็ขมักเขม้นแก้เพื่อฉีกเขียนใหม่เพื่อพวกกูจะได้กลับเข้าไปจะเอาให้ได้ บ้านเมืองตอนนี้รัฐบาลไม่มีปัญญาพัฒนาคนสร้างงานสร้างอาชีพก็อาซาประเทศ ใครเข้ามาก็ได้ไม่ว่าคนดีหรือคนร้ายไทยเปิดฟรีวีซ่าให้หมด หวังเพียงรายได้จากท่องเที่ยว แล้วผลเป็นไง ไทยกลายเป็นศูนย์รวมแก๊งอาชญากรโลกทุกรูปแบบไปละ เอกลักษณ์สังคมงามตามขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีของไทย ถูกสังคมนิยมวัตถุและเงินตราจากอาชญากรรมและคนเถื่อนครอบงำขึ้นชื่อว่าความชั่วเป็นสันดานพื้นฐานมนุษย์ที่หัดง่ายติดง่ายเมื่อปล่อยบ่าไหลเข้ามาคนรุ่นใหม่ของไทยจึงกำลังกลายเป็นสังคมไทยวัตถุ ความหรูหรามายาฟุ้งเฟ้อเงินตราคือคำตอบของความถูกต้องและความเป็นคนยุคใหม่ การนอนหงายหาเงินจึงเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คนพูดกันว่าใครๆเขาก็ทำกันมันของฉันจะให้ใครก็ได้ ไทยเราไปถึงจุดนั้นกันแล้วในวันนี้ ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งตลิ่งสังคมไทยพังได้ ถ้าปล่อยให้รัฐบาลเพื่อไทยบริหารประเทศต่อไป เพราะสิ่งที่กล่าวมาล้วนเป็นผลิตผลสังคมทรามภายใต้การครอบงำบงการของอดีตนักโทษคอร์รัปชันโกงบ้านกินเมืองที่ชื่อทักษิณ ผ่านทางลูกสาวที่เป็นนายกและเหล่าสมุนที่เข้าไปสุมกันตามกระทรวงทบวงกรมหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทำเนียบรัฐบาลแม้กระทั่งบ้านพิษ ประเทศชาติมีรัฐบาลข้าราชการตำรวจทหารเพื่อชาติมั่นคงประชาชนปลอดภัยอยู่ดีมีสุขตามฐานานุรูป แต่วันนี้ประชาชนมีแต่ทุกข์ยากจนแร้นแค้น ทั้งไม่มีความปลอดภัย อาชญากรทั้งข้ามชาติในชาติเต็มไปหมด ตรงกันข้ามนักการเมืองรัฐบาลข้าราชการตำรวจทหารชั้นผู้ใหญ่ ต่างอิ่มหมีพีมัน อยู่ดีมีสุขด้วยภาษีจากประชาชนที่อดอยาก ประเทศชาติวันนี้ไม่มั่นคงเลย ภัยจากแก๊งจีนเทาในพม่าในเขมรไทยปล่อยให้เป็นฐานเป็นทางผ่านเข้าออกของแก๊งก่ออาชญากรรมไซเบอร์ รัฐบาลเพื่อไทยไม่เคยรู้สึกรู้สา จนรัฐบาลจีนต้องส่งคนเข้ามาปราบเอง แล้วเราจะฝากบ้านเมืองไทยกับรัฐบาลเพื่อไทยใต้นิ้วทักษิณกระดิกสั่งต่อไปได้อย่างไร ในเมื่อไทยเทานี่แหละเป็นเครื่องแบบรัฐบาล เปลวสีเงิน สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด